สวัสดีค่ะ พี่เอิงค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ไอซ์ค่ะ
จากที่เราเคยวิเคราะห์ function analysis กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะว่าเราเนี่ยวิเคราะห์ function analysis เพื่อเป็นพื้นฐานในการปรับปรุงยังไงต่อ
นี่พี่เอิงกำลังพูดถึง FMEA กับ PM Analysis อยู่หรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยค่ะพี่ไอซ์ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงไปชมกันเลย PM Analysis นะคะ เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ของปัญหาแบบเจาะลึกของปัจจัยที่เกี่ยวข้องกัน ซึ่งการทำ PM Analysis เนี่ยจึงเป็นเครื่องมือที่เหมาะกับการแก้ไขปัญหาแบบเรื้อรังค่ะ
โดยจะเป็นการกำจัดเงื่อนไขที่ทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่ได้คุณภาพนะคะ เป็นการปรับปรุงแบบรักษาสภาพค่ะ ที่ใช้ในการกำจัดปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ
P Phenomena ซึ่งก็คือ ปรากฏการณ์สภาพปกติและผิดปกติ Physical ซึ่งก็คือ การวิเคราะห์เพื่อให้เข้าใจการทำงานของเครื่องจักรตามหลักฟิสิกส์ M Mechanism ซึ่งก็คือ การวิเคราะห์กลไกความผิดปกติ และเข้าใจกลไกของเครื่องจักร โดยหาความสัมพันธ์ของ โฟร์ เอ็ม ได้แก่ Man Machine Material และ Method เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า แปด ขั้นตอนในการวิเคราะห์ PM Analysis มีอะไรบ้าง หนึ่ง รับทราบปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ทำการตรวจสอบอย่างละเอียดกับทุกความผิดปกติที่เกิดขึ้น สอง อธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยเงื่อนไขและข้อกำหนดทางฟิสิกส์ สาม ค้นหาและกำหนดเงื่อนไขต่างๆ ที่จะทำให้เกิดปรากฏการณ์ในขั้นตอนที่สอง สี่ ศึกษาความสัมพันธ์ โฟร์ เอ็ม ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับปัจจัยที่ใช้ในการผลิต ห้า ค้นหาและกำหนดเกณฑ์มาตรฐานที่จะทำให้เกิดการใช้งานอย่างเต็มประสิทธิภาพ หก สำรวจหาสาเหตุที่ทำให้เกิดความผิดปกติ โดยใช้ขั้นตอนที่ ห้า เป็นเครื่องมือในการตรวจหาความผิดปกติ เจ็ด ค้นหาวิธีในการแก้ปัญหาที่ครอบคลุมทั้งทางด้านฟิสิกส์และทางด้านปัจจัยต่างๆ ที่ใช้ในการผลิต โฟร์ เอ็ม และ แปด วางแผนและลงมือปฏิบัติการตรวจสอบและแก้ไขอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งปรากฏการณ์ที่เป็นปัญหาความสูญเสียเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นปัญหาเรื้อรังและปัญหาชั่วคราวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าสองปัญหานี้เนี่ยแตกต่างกันยังไง
ปัญหาเรื้อรัง หรือที่เรียกว่า chronic loss เกิดขึ้นในสถานการณ์ที่ปกติหาสาเหตุไม่ได้ หลังจากแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปแล้ว ต้องพยายามปรับปรุงสถานการณ์ให้เป็นปกติ เพื่อให้ปัญหาได้รับการแก้ไขโดยเร็ว ปัญหาฉับพลันหรือชั่วคราวหรือที่เรียกว่า sporadic loss เกิดขึ้นในสถานการณ์ที่ไม่ปกติ มองเห็นสาเหตุของปัญหาได้อย่างชัดเจน สามารถแก้ไขปัญหาได้ทันที แต่ปัญหาก็ยังไม่หมดไป เช่น เกิดกระแสไฟฟ้าขัดข้อง เป็นต้น สำหรับประเด็นเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างปัญหาเรื้อรังและปัญหาเฉียบพลัน ความเสียหายปัญหาเรื้อรังจะรุนแรง ส่วนปัญหาเฉียบพลันจะเบา การแก้ปัญหาปัญหาเรื้อรังจะเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ส่วนปัญหาเฉียบพลันจะแก้ไขตามอาการขัดข้อง การเก็บข้อมูลปัญหาเรื้อรังจะซับซ้อน ส่วนปัญหาเฉียบพลันจะง่าย และวิธีการเก็บข้อมูล ปัญหาเรื้อรังจะเฝ้าระวังตลอดเวลา และปัญหาเฉียบพลันจะเฉพาะเหตุการณ์ งั้นเราลองมาดูเคสตัวอย่างการวิเคราะห์ PM Analysis ง่ายๆ ให้เข้าใจมากขึ้นกันนะคะ หนึ่ง ปรากฏการณ์ความผิดปกติที่เกิดขึ้นก็คือ การกลึงชิ้นงานได้เส้นผ่านศูนย์กลางไม่สม่ำเสมอ ซึ่งเป็นสาเหตุที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์มีคุณภาพไม่ดี หรือมีปัญหาการใช้งานภายหลัง สอง การวิเคราะห์กลไกทางกายภาพด้วยเงื่อนไข พบว่าระยะระหว่างศูนย์กลางของชิ้นงานและปลายมีดกลึง มีการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ตามที่กำหนดไว้ สาม ค้นหาและกำหนดเงื่อนไขต่างๆ พบว่าตำแหน่งของชิ้นงานและมีดกลึงมีการเปลี่ยนแปลง สี่ นำสภาวะจากข้อ สาม มาวิเคราะห์แผนภูมิก้างปลากับสภาวะที่เป็นไปได้แต่ละตัว โดยวิเคราะห์ทางกายภาพและกลไก ห้า การค้นหาและกำหนดเกณฑ์มาตรฐาน โดยกำหนดว่าจะต้องทำการตรวจสอบโฮลเดอร์ชิ้นงาน รวมถึงวิธีการปฏิบัติงานทุกครั้ง หก การสรุปผลการตรวจสอบจากข้อ ห้า ว่าสาเหตุที่เป็นไปได้ทำให้เกิดปัญหาหรือไม่ ถ้าไม่ก็ไม่จำเป็นต้องดำเนินการแก้ไข แต่ถ้ามีความผิดปกติต้องหาแนวทางแก้ไขในขั้นถัดไป เจ็ด ค้นหาวิธีในการแก้ปัญหาเพื่อทำการปรับปรุง โดยดูจากการปฏิบัติงานตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ โดยจะต้องตรวจสอบทุกครั้ง หากพบข้อบกพร่องให้หาแนวทางการปรับปรุงต่อไป และ แปด วางแผนและลงมือปฏิบัติ การตรวจสอบและการแก้ไขอย่างต่อเนื่องในข้อบกพร่องที่พบ โดยวางแผนให้มีการอบรมพนักงาน หรือเปลี่ยนโฮลเดอร์นั่นเอง
สรุปเลยก็คือการวิเคราะห์ PM Analysis เนี่ยเป็นการวิเคราะห์ถึงปัญหาที่ลงลึกถึงรายละเอียดถึงกลไกการเกิดปัญหาค่ะ
โดยหาสภาวะนะคะที่เป็นไปได้ทั้งหมดในการเกิดปัญหาค่ะ ซึ่งนำไปสู่การตรวจสอบนะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหาให้มีประสิทธิภาพค่ะ FMEA หรือการวิเคราะห์อาการขัดข้องและผลกระทบนะคะ หรือที่ย่อมาจาก Failure Mode and Effect Analysis ค่ะ เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวิเคราะห์และป้องกันความเสี่ยงต่างๆ ค่ะ ที่อาจส่งผลกระทบนะคะ ให้ผลลัพธ์เนี่ยไม่เป็นไปตามเป้าหมายค่ะ
โดยเน้นลงไปทีละชิ้นส่วนของเครื่องจักรค่ะ แล้วนำมาพิจารณาหาความเสียหายหรือผลกระทบที่เกิดขึ้น เพื่อหาแนวทางในการกำจัดหรือลดความเสียหายที่เกิดขึ้นในระบบค่ะ
ขั้นตอนการปรับปรุงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ โดยหลักการ FMEA หนึ่ง กำหนดแผนผังการดำเนินงาน Process Flow อย่างเช่นการออกแบบการผลิตการบริการ สอง กำหนดหน้าที่หลักของผลิตภัณฑ์ สาม วิเคราะห์คุณลักษณะความเสียหาย หรือ Failure Mode ที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลิตภัณฑ์ สี่ หาสาเหตุของการเกิดคุณลักษณะของความเสียหาย Cause of Failure Mode ห้า พิจารณาว่าลูกค้าจะรู้ได้อย่างไรถ้าเกิดความเสียหายต่อผลิตภัณฑ์ หก กำหนดระดับความรุนแรงของความเสียหายที่เกิดขึ้น หรือตัวแปร S ที่มาจาก Severity เจ็ด พิจารณาถึงความถี่ของสาเหตุของการเกิดคุณลักษณะความเสียหาย หรือตัวแปร O ที่มาจาก Occurrence of Cause of Failure Mode แปด พิจารณาวิธีการในปัจจุบันที่ทำการตรวจสอบการเกิดคุณลักษณะความเสียหาย หรือตัวแปร D ที่มาจาก Detectability of Cause of Failure Mode เก้า คำนวณค่า Risk Priority Number หรือที่เรียกกันว่า อาร์ พี เอ็น ค่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับ S Severity คูณ O Occurrence of Cause of Failure Mode คูณ D Detectability of Cause of Failure Mode ค่ะ งั้นเพื่อให้ทำความเข้าใจง่ายขึ้น เดี๋ยวพี่จะมาลองยกตัวอย่างเคสที่ได้จาก Function Analysis กันค่ะ โดยจะทำการวิเคราะห์รูปแบบของความล้มเหลว หรือความผิดพลาดของระบบงานกันก่อนค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างของเครื่องกลึงกันค่ะ โดยอย่างแรกนะคะ รูปแบบของความล้มเหลวเนี่ย ก็คือสเตเตอร์ไม่หมุนค่ะ ซึ่งมีสาเหตุมาจากสายไฟข้างในขาดทำให้มีปัญหาตามมานะคะ ก็คือไฟไม่เข้ามอเตอร์ค่ะทำให้มอเตอร์เนี่ยไม่ทำงาน แล้วเราสามารถป้องกันได้โดยการเปลี่ยนสเตเตอร์เพื่อให้เหมาะกับการทำงานค่ะ อย่างที่สองนะคะ ก็คือมีดกลึงไม่คมค่ะ มีสาเหตุมาจากมีดกลึงเนี่ยมีอายุการใช้งานที่นานเกินไปค่ะ ทำให้มีปัญหาตามมานะคะ ก็คือชิ้นงานเนี่ยเกิดความเสียหายค่ะ เราอ่ะสามารถป้องกันได้โดยการตรวจสอบสภาพทุกๆหนึ่งเดือนค่ะ ตัวอย่างอันสุดท้ายนะคะ ก็คือแท่นเลื่อนฝืดค่ะ มีสาเหตุมาจากการเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานค่ะ ปัญหาที่ตามมาเลยนะคะ ก็คือทำให้เกิดการเคลื่อนที่ติดขัดค่ะ สามารถป้องกันได้โดยการบันทึกการใช้งานนะคะ แล้วก็ตรวจเช็คสภาพที่เป็นปกติของอุปกรณ์ค่ะ หลังจากที่เรารู้รูปแบบของความล้มเหลวนะคะ สาเหตุ ปัญหาที่เกิด และการป้องกัน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาทำการประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะ โดยเกณฑ์การประเมินความเสี่ยงเนี่ยจะแบ่งออกเป็น ห้า ระดับ ระดับที่ห้า โอกาสที่จะเกิดสูงมาก โดยมีโอกาสในการเกิดเกือบทุกครั้งค่ะ ระดับที่สี่ โอกาสที่จะเกิดสูง มีโอกาสเกิดค่อนข้างสูง ระดับที่สาม โอกาสที่จะเกิดปานกลาง มีโอกาสเกิดบางครั้ง ระดับที่สอง โอกาสที่จะเกิดน้อย มีโอกาสเกิดนานๆครั้ง ระดับที่หนึ่ง โอกาสที่จะเกิดน้อยมาก โดยมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยค่ะ หลังจากที่เรารู้เกณฑ์การประเมินความเสี่ยงแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาทำการประเมินความเสี่ยงค่ะ โดยใส่ค่าลงในช่องของความรุนแรง โอกาสในการเกิด และความเสียหายค่ะ เมื่อพี่ลองสมมุติค่า S ค่า O ค่า D ดังนี้นะคะ ตัวอย่างนะคะ สายไฟข้างในขาด ซึ่งในการประเมินความเสี่ยงเนี่ย ความรุนแรงก็จะมีระดับสูงค่ะ โอกาสในการเกิดนะคะ มีโอกาสเกิดขึ้นนานๆครั้งค่ะ และความเสียหายนะคะ อยู่ในระดับน้อย อายุการใช้งาน มีความรุนแรงอยู่ในระดับปานกลางค่ะ โอกาสในการเกิดนะคะ ค่อนข้างน้อยหรือนานๆครั้ง ความเสียหายเนี่ย อยู่ในระดับสูงค่ะ เสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานนะคะ ความรุนแรงอยู่ในระดับสูง โอกาสในการเกิดเนี่ย เกือบทุกครั้งค่ะ ความเสียหายอยู่ในระดับน้อย หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาทำการหาค่า อาร์ พี เอ็น ค่ะ โดยใช้ค่าของความรุนแรงคูณกับโอกาสในการเกิดคูณกับความเสียหายค่ะ เมื่อคำนวณหาค่า อาร์ พี เอ็น เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะนำมาเรียงลำดับจากค่ามากไปหาค่าน้อยค่ะ โดยจะได้ดังนี้ค่ะ จะแสดงให้เห็นถึงลำดับความสำคัญของปัญหา จากการประเมินความเสี่ยงของการเสียหายของเครื่องกลึงนะคะ พบว่าแท่นเลื่อนฝืดเนี่ยมีค่า อาร์ พี เอ็น สูงที่สุดค่ะ รองลงมาก็คือมีดกลึงไม่คม และสเตเตอร์ไม่หมุนค่ะ ดังนั้นในการดำเนินการแก้ไขและปรับปรุงเนี่ยจึงมุ่งโฟกัสไปที่ปัญหาแท่นเลื่อนฝืดก่อนค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ที่จะนำไปสู่การวางแผนการบำรุงรักษา และการป้องกันการเกิดความเสียหายต่อไปในอนาคตค่ะ และจะส่งผลให้เครื่องจักรเนี่ยมีความพร้อมในการทำงานในกระบวนการผลิตอีกด้วย
เห็นไหมคะว่า PM Analysis และ FMEA เนี่ยมีความสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ โดย FMEA นะคะเป็นการวิเคราะห์ถึงความผิดพลาดและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นค่ะ ลงไปถึงระบบย่อยนะคะ และพยายามหาแนวทางในการกำจัดตั้งแต่เริ่มต้นค่ะ
ส่วน PM Analysis นะคะ เป็นการแก้ไขปัญหาเรื้อรังค่ะ โดยทำการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับปัจจัย โฟร์ เอ็ม เพื่อกำจัดเงื่อนไขที่ทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีคุณภาพค่ะ
ซึ่งทั้งสองอย่างนี้นะคะมีส่วนสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ในการช่วยให้กระบวนการผลิตเนี่ยดีขึ้นค่ะ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง สำหรับวันนี้พี่เอิงและพี่ไอซ์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย